A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch it.
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่า mod รถ Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า อ่า Liberty War นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็โอเคนะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับนี่ก็จะเป็นอ่าโมเดลของ Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า Liberty War นะครับ สวยมากอ่ะอ่าทำแบบ texture รายละเอียดดีมากครับ ดูดูที่ตรง R เลย R ชัดมากอ่ะ ตรงเนี้ย อืม จัดว่าแจ่มอยู่นะครับ อ่าคันนี้ อ่า อ่า ข้างหลังก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย อืม เปลี่ยนท่อ อืม จริงครับ อ่า ไปเดี๋ยวเราไปดู อ่า เลข ไอ ดี ของรถตัวนี้ก่อนเลยนะครับ อ่า ก็เปิดสู่ฮีโร่ขึ้นมา ก็เลือกไปที่ อ่า เอ่อ หมวดเมนูเลือกรถเลยครับ อ่า จากนั้นก็ให้ไปที่ อ่า หมวดหมู่ตัว ตัว ตัว S นะครับ อ่า ตัว S อ่า ไปหมวดหมู่ตัว S เจออย่างง่า ไปอีก อ่า เกือบเจอแล้วนะครับ กดไปอีกหน้าหนึ่งนี่ครับ อ่า เขาจะอยู่หน้า หน้าแรกอ่ะ ไอ้ใช่สิ <laughs> มันจะอยู่หมวดหมู่ตัว S หน้าที่สองนะครับ อ่า อ่า S U P E R G T นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดใครชอบสีขาวก็มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า อ่า สีอะไรเนี่ย เขียว แก่เหรอ อ่า สีแดงก็จี๊ดอยู่เหมือนกันนะ อ่า ถ้า ถ้ามองไปสีแดงอ่ะ อืม รายละเอียดทำดีมากครับ mod ตัวนี้ อ่า ขนาดไฟล์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เออ แต่ก็ทำดีมากนะ ดูดิ อืม ไหนภายในก็โอเคนะ ภายในก็ถือว่าไม่ทิ้ง texture ภายในก็ทำมาดีนะ เนี่ยดู อ่าพวงมาลัยดิ อ่า มีทีมี จี ที อาร์ ด้วย อืม ไมค์สวยมาก อืม จอมอนิเตอร์เนี้ย อ่า ใส่ใจรายละเอียดดีครับ อืม ว่าไหนเราลองขึ้นดูมันจะจ้าบไหม อืม สีนี้แหละจ้าบเลย อ่า ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ mod อ่ารถ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า Liberty Walk นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod อ่ารถ Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า Liberty Walk กันเลยนะครับผมก็ขั้นตอนแรกก็ อ่าให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ อ่าให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้ง สาม แอปนี้ไว้นะครับผมแอป จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู แอป Txd Tool แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับ อ่าแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับ ตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปอ่า ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้ตามผมก็ได้ครับผมอ่าทั้ง สาม แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะผมก็โอเคนะ ก็พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์ครับอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาเราจะเจอกับ mod อ่า Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า อ่า Liberty Walk นะครับผมก็ ตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod นะครับ หรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้กับแฟ้ม mod Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า นะผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นอ่าเราก็จะเจออยู่ ทั้งหมด สอง แฟ้มนะครับ เป็นแฟ้ม จี ที เอ สาม กับแฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี อืม ก็ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดย้อนกลับที่โทรศัพท์ของเรานะครับ อ่ากดอีก อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game gta sa อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ อ่า บาง บาง บางคนก็อาจจะงงครับ บางคนก็อาจจะไม่งงว่าผมเข้ามาทำไม ก็อย่างที่ผมบอกกันนะครับผมตั้งแต่ มือถือ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยแอป จี ที เอ เอ็ม จี ทู มันไม่รองรับตั้งแต่มือถือ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็คือว่ามันอ่าน แฟ้ม Data ไม่ได้ครับเออมันไม่อ่านแฟ้ม Data นะครับเออวิธีที่เราจะลงพวกไฟล์ ดี เอฟ บน Android สิบเอ็ด ขึ้นเนี่ย เราจะต้อง ย้ายแฟ้ม texdb ไปไว้นอกแฟ้ม Data ก่อนนะครับ ถึงจะลงได้นะครับ ถ้าถามว่าในแฟ้ม texdb มีอะไรก็เป็นพวกไฟล์ จี ที เอ สาม กับแฟ้ม จี ที เอ สาม ครับ ก็อย่างที่บอกกันทุกคลิปนะ อ่า ก็ยังมีคนมาถามผมทุกคลิปนะครับว่าไอ อ่าผมไม่มี จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ย เออเพราะผมก็จะบอกไปทุกคลิปว่า อ่า ผมได้ สอนดึงไฟล์ จี ที เอ สาม ไว้แล้วนะครับผมก็หาดูที่ช่องผมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากหานะก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็อ่านดีๆนะ อ่า ผมจะ ใส่แปะลิงก์วิดีโอไว้นะครับ เป็นวิดีโออ่าสอนดึงไฟล์ จี ที เอ สาม นะครับ อืม โอเคนะ ก็กดย้อนกลับมา อ่า ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม texdb นะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่ง คำสั่งรองสุดท้ายนะครับ cut ครับ หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกเสร็จก็ให้เรา กดไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ ที่มีสองจุดนะอ่ามันจะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะครับอ่ากดไปเลยนะ อ่ากดไปอีกอ่าพอเป็นหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับอ่าแล้วกดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะด้านบนสุดนะครับอ่าที่มีจุดสองจุด อ่าโอเคพอมันมาถึงหน้าแบบนี้ก็กดปุ่มวางได้เลยนะปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่าก็โอเคนะครับ ก็รอมันย้ายไฟล์สักครู่นะอ่า
We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step
อ่าโอเคนะครับ ผมก็ย้ายเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยจากนั้นก็กดออกจากแอปนี้ได้เลยนะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แอป อ่า จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะครับ กด Open เอ็ม จี ไปอ่าจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android อ่าจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม TEXDB อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่ จี ที เอ สาม จุด ไอ เอ็ม จี นะครับ กดจิ้มไปอ่าจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับอ่าผมก็พิมพ์อยู่นะ select อ่าจากนั้นนะครับ ผมก็ให้เรากดไปที่ จุดสามจุดที่ขวามือด้านบนสุดนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ add file with replace อ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่แฟ้มที่สองนะครับอ่าก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะ อ่ากดไปนะครับอ่ากดไปอีกอ่าจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม ดาวน์โหลด อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ เอ็ม จี ทู นะครับผม อ่าจากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ไฟล์ dfm นะครับ super gt dfm ครับกดจิ้มไป อ่าพอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับอ่าก็พิมพ์อยู่นะ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุด หัวมือด้านบนนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ reboot อ่าก็รอมัน reboot ไฟล์สักครู่นะครับ ก็โอเคนะครับผมจากนั้นก็กดออกจากอันนี้ไปเลยนะอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แอป อ่า ที เอ็กซ์ ดี Tool นะครับผม อ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม ปุ่มกลมสีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ อ่าพอกดเสร็จมันก็ ไม่รู้นะครับของใครขึ้นเป็นยังไงก็ถ้าเกิดของถ้าเกิดหน้าจอของ ใครไม่ขึ้นแบบนี้ก็ผมแนะนำให้กดไปที่รูปบ้านที่ขวามือด้านบนสุดครับบ้านหรือโฮมนะครับกดไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าพอกดเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะเออในกรณีที่ใครไม่ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับอ่าอย่างนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android ครับอ่าจากนั้นเข้าไปที่แฟ้ม TEXDB อ่าครับจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ สามอ่าจากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ช่อง สี่เหลี่ยมด้านบนนะครับผม อ่าพอติ๊กเสร็จก็กดปุ่ม select ขวามือด้านล่างนะครับ อ่ามันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวก ที่ขวามือด้านล่างนะครับอ่าปุ่มสีชมพูอ่ะ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ from image อ่ามันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ อ่าโอเคมันจะว่าจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod Nissan GTR นะครับอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Txd Tool อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มแรกนะครับ อ่าจากนั้นก็ให้เรากดใช้นิ้วของเราจิ้มไปที่ตรงไฟล์รูปภาพทั้งหมดดีนะครับอ่า อ่าทุกคนนะครับเวลาเราจิ้มเสร็จก็จะเป็นปุ่มเครื่องหมายถูก อ่า หมายถูกทั้งสามรูปแล้วนะครับอ่าจากนั้นก็ ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายถูกที่ขวามือด้านบนสุดนะครับอ่าอันสุดเลยนะ อ่าพอกดเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นนะครับผมก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ overwrite อ่าจิ้มไปตรงวงกลมหน้าคำสั่งที่สองนะครับ อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าผมเลือกเป็นคำสั่งที่สองแล้วนะอ่าปุ่มวงกลมสีชมพูก็จะย้ายลงมาอยู่คำสั่งที่สองแล้วนะครับ อ่า อ่าจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับกดติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมคำสั่งที่ห้านะ อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าผมติ๊ก ช่องสี่เหลี่ยมคำสั่งที่ห้านะครับอ่าโอเคจากนั้นนะครับผมก็ให้เรา กดปุ่มโอเคที่ด้านที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม อ่าจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผม อ่าจากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกสีชมพูขวามือด้านล่างนะครับอ่า อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ from image อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ ปุ่มย้อนกลับที่อ่าซ้ายมือสุดนะครับด้านบนสุดนะครับอ่ามันจะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับอ่ากดไปหนึ่งครั้งนะ อ่าพอกดเสร็จมันขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกเลือกไปที่ แฟ้มที่สองนะครับกดเข้าไปที่แฟ้มที่สองนะครับ อ่าก็จะขึ้นเป็นภาพแบบนี้อ่าจากนั้นเราก็เลือกภาพทั้งหมดเลยครับวิธีที่เลือก เลือกรูปภาพทั้งหมดนี้ก็คือกดไปที่ปุ่ม ที่มันอยู่ขวามือด้านบนสุดนะครับอ่าที่มันเป็น ปุ่มสี่เหลี่ยมสี ปุ่มสี่เหลี่ยมคุยๆนะครับโอเค <laughs> ผมไม่รู้ว่าเรียกปุ่มอะไรผมก็เรียกว่าปุ่มสี่เหลี่ยมคุยๆนะครับอ่า ผมจะชี้ลูกศรสีแดงบอกนะครับอ่าปุ่มนั้นแหละกดไปเลยครับ อ่าโอเคนะพอกดแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะเออเราก็จะเลือกทั้งหมดแล้วอ่าปุ่มสีชมพูก็จะเลือกทั้งหมด อ่าจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม อ่าเครื่องหมายถูกที่ด้านบน ขวามือด้านบนสุดนะครับอ่าใกล้ๆปุ่มสี่เหลี่ยมคุยๆนั่นแหละ อ่าพอกดเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ overwrite อ่า อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าผมเลือกเป็นคำสั่งที่สองนะอ่าปุ่มวงกลมสีชมพูก็จะย้ายลงมาอยู่คำสั่งที่สองแล้วนะครับผม อ่าต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดติ๊ก ถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมคำสั่งที่ห้านะครับผมอืม อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าผมติ๊กถูกคำสั่งที่ห้าแล้วนะครับโอเคจากนั้นก็กดปุ่มโอเคที่ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ
The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures
อ่า ก็กดปุ่มโอเคได้เลยนะครับผม อ่า จากนั้นก็ให้เรากดออกจากอันนี้ไปเลยนะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องย้ายแฟ้ม texdb ไปไว้ที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม texdb ไปไว้ที่เดิมมันก็จะทำให้ mod นั้นใช้ไม่ได้นะครับ บาง mod ก็อาจจะบั๊กไปเลย โอเคนะ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แอปแตกไฟล์ครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android อ่า จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม texdb นะครับ อ่า พอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่า พอเลือกเสร็จก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Data อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ อ่า จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่า ตรงนี้ผมก็เกริ่นกันทุกคลิปนะครับ ว่าย้ำกันทุกคลิปนะครับ ว่าเวลาลงพวกไฟล์ ดี พี เอฟ กับไฟล์ไฟล์ txd เนี่ยก็อย่าลืมมาย้ายไปไว้ที่เดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวไอ้ mod จะเล่นไม่ได้แก <laughs> mod บาง mod ก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ อืม mod บาง mod นี่ทำให้เกมเด้งก็มี อืม ก็แล้วแต่อาการของ mod นั้นๆนะ อ่า โอเคนะครับ ผมก็ย้ายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะผมที่นี่ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการลง mod รถ Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า Liberty โฟร์ นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเออถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ